พี่น้องสิพาไปสิพาไปซื้อไข่นะคะเด้อมื้อนี้เด้อไปซื้อไข่นะคะ เอาตอัตโนมัติไข่อัตโนมัติ <laughs> โอ้ยเนาะมันแต่ Moet dat zeggen? Ja, wisselen. Fijne jaar wisselen.
Ja.
อัน ไปกับลูกสาวค่ะมื้อนี้แม่มื้อนี้แม่แม่อันมือกล่องค่ะ แต่ว่าบ่ได้เรื่องนะคะมือกล่องก็ได้เลื่อยบางทีเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่าไปซื้อไข่มาเฮ็ดไข่นึ่งพี่น้อง ไข่นึ่งไข่นึ่งบ่ไกลดอกค่ะจากบ้านเนี่ยใกล้ๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันกังหันลมนำโรงสีโรงสีพาไปเบิ่งโรงสีนำได้ยินเสียงจมก็อย่าว่าเด้อพี่น้อง อันสุขสันต์วันปีใหม่เด้อค่ะ ปีใหม่แล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรง ไปเบิ่งค่ะว่า อัน สวนนี่เนาะค่ะ เนี่ยค่ะโล่งไกลค่ะสิโอปะเนี่ยเปิดปะเนาะพี่น้องเอ้ยอันของอัน automatic โอ้เปิดอยู่ตัวละนี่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 พี่น้องแล้วก็สิเสือนนี่ก็ถ่ายลงเห็นว่าพี่น้องนั่นล่ะ
vijfendertig?
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องนี่นี่วิธีกัน อ่ะ
Wat neemt hij niet aan?
เนมจะนี่โอ้ มาจะนี่วะ ออกแฮปปี้เคน บ่ได้กินเด้อพี่น้องเขาบ่มีเงินทอน <laughs> เอ้กดเบอร์ค่ะ แล้วก็ก็เอาเปิดออกพี่น้อง เห็นนะ นี่ไงได้แล้วอันนึงค่ะ
Oh, je hebt heel
เซอ เอาสีขาวกับสีอัน เอาสีขาวกับสีอันน้ำตาลจ้ะ เห็นว่ามันสิเป็นแบบนี้ค่ะมันสิเป็นหยอดเงินเนาะอ่ะหยอดลงไปดู เสียเสียเออ อันอันเนา
Vijftien?
นั่นเห็นว่าพี่น้องเขาก็เปิด ยกออกมาบัดนี้
Oh.
เห็นไหมมันก็สิได้ไข่จ้ะ นี่ นี่แหละค่ะ วิธีอันเอาไข่ซื้อไข่อันนี้ตู้อันอัตโนมัตินะจ๊ะมันก็สิมีอันหน่อยอันใหญ่เด้พี่น้องจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ Nang Mew ซื้อสองแพ็คสองแผงจ้ะสองแผงนี่สี่เหรียญแปดเหรียญจ้ะ แปดเหรียญ แปดเหรียญจักเป็นเงินไทยห้าจักบาทละจ้ะไปพี่น้องกลับบ้านกลับบ้าน นี่แหละพี่น้องลงสีแต่ว่ามันเข้าบ่ได้จ้ะเพิ่นปิดเนาะมันเป็นเทศกาลอันนี้ โคโรนานะจ๊ะเทศกาลโคโรนาเลยพี่น้องจ้ะไปไสบ่ได้ค่ะ เทศกาลนี่ นี่ล่ะค่ะเวลาเพิ่นสีเข้ากัน มันก็สิหมุนลุยลุยลุยอะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศนะจ๊ะ บรรยากาศเขา เนี่ยจะเป็นโรงสีอยู่นี่เพิ่นจะเอิ้นโม่เหรอ โม่เลยนะ ทางไปหาเห็ด Nang Mew ทางเนี่ยก็ปลาหาเห็ดจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ได้พี่น้องจ้า ได้เห็นนิดๆหน่อยๆเนาะ บรรยากาศ มืดๆอึมครึมนี่ล่ะค่ะ บรรยากาศบ่ดีเลยจ้าพี่น้อง นะก็สิขอตัวกลับบ้านเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะรักๆคิดถึงทุกคนเด้อจ้าบ๊ายบาย